ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความผาสุกความเจริญ จงมีแก่บรรดาญาติโยมผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกๆท่าน อันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มาร่วมด้วยช่วยกัน ในงานฌาปนกิจศพ ของนางสาวขันทองมะยา ที่ได้ จากพวกเราไปโดยไม่มีวันกลับ วันค่ำคืนวันนี้ ได้รับแสงศรัทธาจากท่านคณะเจ้าภาพ คือคุณนิคม มยา คุณ ลำไยมยา ซึ่งเป็นธิดา บิดามารดา และก็เป็นเจ้าภาพและคณะญาติญาติ ได้มาร่วมกันฟังสวดพระอภิธรรม คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของการ ฟังสวดพระอภิธรรม อาตมาภาพต้องขออนุโมทนาขอบอกขอบใจ แทนคณะเจ้าภาพด้วย การต้อนรับขับสู่ อาจจะไม่ทั่วถึงเจ้าภาพอาจต้อนรับไม่ทั่วถึงก็ต้องขออภัยแทนเจ้าภาพด้วย อ่า วันนี้เมื่อวานตกใจนอนไม่หลับ <laughs> เจ้าภาพบอกว่านิมนต์มาเทศ เทศไม่เป็นนะโยมนะเทศไม่เป็น ไม่รู้จะเทศเรื่องอะไรโยมก็ฟังมาฟังธรรมะมา วันนี้ก็เลยจะมาปรารภ เรื่องไม่รู้ คนพูดก็ไม่รู้ คนฟังก็คงจะไม่รู้เหมือนกัน คนไม่รู้พูดให้คนไม่รู้ฟัง นะโยมเนาะ ดีไหม ฮะ มนุษย์สยาวชีวัง เราไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่ โยมคิดว่าจะอยู่ได้อีกเท่าไหร่โยม ฮะ
ไม่รู้ตอบไม่ได้
รู้ไหมล่ะ
ตอบไม่ได้
เราไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่ ในเมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา น่า ได้มาด้วยอำนาจของบุญกุศล นะชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกเลือกที่จะเกิดได้ แต่เราในเมื่อเราไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่ เราควรทำอะไร การวันนี้การที่เรามางานศพเราก็จะเห็น ปลงสังเวชได้ธรรมสังเวช นะ ได้ให้ความสามัคคี ได้ให้ความสำคัญแก่ท่านคณะเจ้าภาพ ถือว่าคณะเจ้าภาพเห็นญาติพี่น้องมาก็ปลื้มใจดีใจ นะบางงานบางศพนะโยมไม่มีไปงาน อาตมาเคยไปงาน ก็จะรู้ทันทีว่า ถ้าไปงานศพไหนไม่มีญาติพี่น้องมาก หมายความว่า ตระกูลนั้นหรือบ้านนั้นไม่เคยไปร่วมด้วยช่วยงาน เวลาเพื่อนบ้านมีงาน ก็ไม่ได้ไปช่วยเขา ไม่ได้ไป ช่วยแรงนะ ถึงแม้เรามีเวลาเพื่อนบ้านมีงาน ถึงเราไม่ เราก็ต้องช่วยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่ชาวบ้านของเราก็ให้ความสามัคคี ให้ความปรองดองซึ่งกันและกัน ช่วยประกันมาโดยตลอด อย่างเช่นคุณโยมนิคมและคุณโยมลำไยเนี่ย ไม่ว่าแต่งานวัดงานบ้านโยมก็ขยันหมั่นเพียรไปทุกงาน ไม่ว่าจะบอกหรือไม่บอกได้ยินเสียงก็ได้ยินเสียงเสียงอโลก็ไปแล้ว คือนึกถึงเราต้องไปสร้างรั้วสร้างกำแพงให้แก่ชีวิตของตนเอง ในเมื่อเราไปช่วยเขา พอเรามีงานเขาก็มาช่วยเราเช่นเดียวกัน วันนี้ในเมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาเราควรจะถือศีล รักษาศีล ศีลห้านะพุทธังสรณังคัจฉามิ ก่อนที่โยมจะได้สมาทานศีลพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระพุทธเจ้าเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นะ พุทธเจ้านั้นสอนทั้งคนบ้า สอนทั้งคนใจร้าย เรานับถือพระพุทธเจ้า ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าผู้ตรัสไว้ดีแล้ว สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์มาเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก นี่เราเป็นมนุษย์เกิดมาพบพระพุทธศาสนาควรถือศีลควรระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ในสมัยที่พระพุทธเจ้า ท่านยังมีชีวิตอยู่ มีโยมพราหมณ์คนหนึ่ง เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแต่เป็นคนตนีโยม มีลูกชายอยู่คนเดียว มีลูกชายป่วย ลูกชายป่วยนี่ไม่กล้าไปซื้อยามารักษา ปล่อยรักษาด้วยธรรมชาติ ไม่เหมือนคุณโยมนิคม คุณโยมลำไย ถึงแม้ลูกสาวจะป่วย ก็ไปหาหมอพาไปหาหมอจะเสียเงินเท่าไหร่ ก็ยอมเพื่อความรักของพ่อของแม่ที่มีต่อลูก ทีนี้เศรษฐีคนนี้ อทินะพุทธิกะ เศรษฐีที่อยู่เมืองสาวัตถีเนี่ยลูกชายแกป่วย แกก็ไปหาหมอ เมียบอกว่าลูกเราป่วยไปหาหมอมารักษาลูก แกก็ว่าภรรยาว่า เธอช่างไม่คิดเลย ถ้าเราไปบอกหมอให้มารักษาลูกชายของเราเนี่ย ลูกเราก็จะเสียเงินเสียทองนะ เงินทองของเราก็จะเสียไป นะ ก็ไม่ยอม ไม่ยอมจนลูกเป็นหนัก พอลูกเป็นหนักทำอย่างไร แทนที่จะพาไปหาหมอรักษาที่โรงพยาบาล แกกลับไปถามหมอ หมอชาวบ้าน หมอสมุนไพรบอกว่า คนมีลูก คนที่ป่วยโรคผอมเหลือง ควรทำอย่างไรใช้ยาอะไร หมอเขาก็บอกว่าใช้รากไม้ นะสมัยก่อนบ้านเรานี่เขาใช้รากไม้นะโยมเนาะ ยาสมุนไพรใช่ไหม พ่ออาตมาเนี่ยรักษามาหลายหลายรุ่นหลายคนหลายท่านด้วยกันนะ เสียดายนะตายไปก่อน ลูกหลานจะเรียนเอาก็บอกว่ามึงจะเรียนทำไม กูไม่ตายง่ายเนาะ มาไม่กี่ปีตาย โอ้นี่ จำได้เลยแต่ก่อนอาตมาเด็กๆแล้วเคย ขนยา เวลาโยมก็ไปเอายายาสมุนไพร ขนยานะ ใช้รากไม้แต่เวลาไปเอายาเนี่ยต้องปลุกเสกด้วยนะโยมนะ ไม่ใช่ว่าไปขุดเลยนะรากไม้เนี่ย คนคนก็บอกว่าจะไปเอายารากไม้เนี่ยไปขุด ไอ้ตาคนนี้ก็เช่นเดียวกัน ถามหมอหมอก็บอกว่าใช้ รากอันนั้นบ้างใบอันนี้บ้าง แกก็เอามาแล้วก็มาต้ม ต้มให้ลูกชายกิน แทนที่จะหายเพราะว่าใส่เกิน อยากจะให้ลูกชายนี้หายไวๆ แกก็ใส่เกินกำหนด เลยลูกชายเริ่มเป็นหนัก พอเป็นหนักแล้วก็ไปตามหมอให้มารักษา มีหมอคนหนึ่งมา มาเพื่อจะรักษาลูกชายของอธินะปิณฑิกะ ปุณณกะ มาแล้วหมอตรวจดู ตรวจดูแล้วรู้ว่าไม่สามารถที่จะรักษาให้หายได้ หมอก็บอกว่า เราไม่สามารถที่จะรักษา พอดีเรามีธุระ ที่จะไปจะไปที่อื่น ขอให้ท่านไปหาหมอคนอื่นมารักษาก็แล้วกัน นะ อธินะปุณณกะไม่ยอม นะ ในเมื่อหมอไม่กล้ารักษา เพราะว่ามันเป็นหนัก แกก็เลยไปหาหมออีก คนอื่นมาอีก อ่า คนอื่นมาก็มาดูดูอาการก็รักษาไม่ได้ เพราะว่าลูกชายเป็นอาการหนักแล้ว ในเมื่อลูกชายเป็นหนักทำอย่างไร แต่ก่อนเนี่ยเอาลูกชายเนี่ยนอนนะ นอนในห้องในบ้าน พอลูกชายป่วยหนักเอามานอนระเบียงบ้านนะโยม นะ มีใครเป็นบ้าง <laughs> บ้านเรามีไหมโยม <laughs> เอามานอนนอกระเบียงมีไหม กลัวว่าเพื่อนบ้านมาเห็นทรัพย์สมบัติเดี๋ยวจะขออีก และเศรษฐีก็เหมือนกันน่ะเอาลูกชายมานอนระเบียงบ้าน พอมานอนที่ระเบียงบ้าน ก็ให้กินข้าวก็กินไม่ได้ ทำอะไรก็ทำไม่ได้ แต่ลูกชายเนี่ยเป็นคนที่มีบุญนะ ด้วยบุญเก่าที่เคยสั่งสมมาหลายภพหลายชาติ วันนั้นพระพุทธเจ้าตรวจดูเข้าฌานสมาบัติแล้วก็ตรวจดูว่า ใครบ้างที่จะมีศรัทธาปสาทะมีความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ มีความระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธองค์ พุทธเจ้าก็ตรวจดูก็ไปเห็น ไปเห็นมัทธกุณฑลีเทพ ไปเห็นมัทธกุณฑลีลูกชายของท่านเศรษฐีว่า ถ้าเราเดินทาง ถ้าเราเดินไปบิณฑบาต เส้นทางที่จะไปบ้านเศรษฐี เด็กคนนี้ก็จะหันหน้ามาหาเรา จะระลึกนึกถึงเรา ในเมื่อเขาดับจิตขณะนั้นก็จะได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พุทธเจ้าเช้ามาก็พาพระภิกษุสงฆ์เดินไป ไอ้ลูกชายของ อทินนะนะตาพราหมณ์นี้หันหน้าไปทางฝาบ้านนะไม่เห็นพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าเลยก็ใช้แสงไป เด็กคนนี้ก็บอกว่าเอ๊ะมันแสงอะไรหันกลับมา ก็เห็นพระพุทธเจ้าเดินทางมามายืนอยู่หน้าบ้าน ก็ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าเราเห็นพระองค์ แต่เราไม่สามารถที่จะยกมือไหว้ได้ อยากจะใส่บาตรก็ใส่ไม่ได้ อยากจะถวายอาหารก็ถวายไม่ได้ อยากจะยกมือไหว้ก็ยกมือได้ ยกมือไม่ได้ เพราะว่าร่างกายไม่สมบูรณ์นอนป่วยอยู่ เด็กคนนี้ก็เลยทำใจให้เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า นะให้เกิดความเลื่อมใส ฉะนั้น บุญเกิดจากจิตใจนะโยม บุญเกิดจากจิตใจ ถ้าเห็นพระสงฆ์องค์เจ้า บางคนบางท่านเห็นพระเดินมานะ แซวเดี๋ยวนี้แซวพระ <laughs> มีว่าบ้านโยมนี่นะ เออ เห็นพระไปบิณฑบาต เวลาโยมนี่ก็แปลกนะ คุยกับพระนะคุยไม่ได้ เวลาเห็นพระไปบิณฑบาตนะโยมเรียกพระก็เรียกไม่เป็น เรียกว่าหลวงพี่หยุดก่อนฉันจะใส่บาตรแล้วเรียกไม่ได้ เรียกว่าพระเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เรียกไข่พระก็หันซ้ายหันขวาไอ้โยมก็เรียกไข่ ถือขันข้าวจะเรียกว่าพระก็นิมนต์หลวงพี่นิมนต์หลวงตาก็นิมนต์ไม่เป็น ใช้ศัพท์ไม่เป็นไม่รู้จะใช้ยังไง เคยใช้กับสามีว่าเฮ้ยเฮ้ยเรียกสามีว่าเฮ้ยเฮ้ย โยมเคยเป็นไหมบ้านน้องคู่เนี่ย <laughs> เห็นพระมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะใส่บาตรพระ นี่ลูกเศรษฐีเนี่ยในเมื่อระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าขณะนั้น จิตเกิดศรัทธาประสาทะเกิดความเลื่อมใส ตายไป ตายไปแล้วไปเกิดเป็นเทวดาอยู่ชั้นดาวดึงส์นะโยม ตายไปเป็นเทวดาอยู่ชั้นดาวดึงส์ มีรัศมีสว่างไสว แต่แต่พ่อของแต่ท่านตาเศรษฐีคนนี้เนี่ย ตาพ่อพ่อของเด็กคนนี้เนี่ย หลังจากเอาลูกชายของตนไปไปฝังแล้วไปเผาแล้วเรียบร้อยแล้ว แกร้องห่มร้องไห้ทุกวัน นึกถึงลูกชายของตัวเอง เช้ามาก็เอาข้าวไปให้ลูกกินที่ป่าช้า ลูกชายเอาข้าวไปส่งแล้วก็ไปยืนร้องห่มร้องไห้อยู่ทุกวัน จนลูกชายที่ไปเป็นเทวดาเนี่ย ลูกชายที่ไปเป็นเทวดามัทธกะ ปุณฑลีเนี่ย ไปเป็นเทวดาแล้วสงสารพ่อ เราจะแกล้ง เราจะแกล้งพ่อเนี่ยเราจะแกล้งตาคนนี้ดู นะ แกก็เลยแปลงร่างมาเป็นคนเป็นเด็กน้อย มายืนกอดแขนร้องห่มร้องไห้ ไอ้ตาคนนี้ก็บอกว่า ไอ้เด็กคนนี้มันมาร้องไห้ทำไม ไอ้เราร้องไห้คิดถึงลูกเพราะว่าลูกจากไปนึกถึงทุกวันทุกทุกวัน แต่ลูกชายแปลงกายมาเป็น เป็นคนแต่เป็นเด็กหนุ่มแล้วก็มายืนร้องห่มร้องไห้ ตาเศรษฐีที่เป็นพ่อเนี่ยก็ถามว่า ไอ้หนุ่มเธอมาร้องไห้ทำไมเธอร้องไห้เสียอกเสียใจทำไม น่ะไอ้หนุ่มคนนี้ก็บอกว่าร้องไห้ผมเนี่ยทำรถ แต่ยังขาดล้ออยู่สองล้อ ไอ้เศรษฐีก็บอกว่า หนูทำรถเนี่ยขาดล้ออยู่สองล้อต้องการล้อแบบไหนจะเป็นล้อทองคำจะเป็นล้อ อะไรเราจะซื้อให้ ลูกชายก็บอกว่าแหมตอนเรายังมีชีวิตอยู่จะเอายาสัก แก้วสักขวดสองขวดมาให้เราจะหาหมอมารักษาเราก็ยังยากพอเห็นเราลูกหน้าตาคล้ายลูกชายก็จะ ทำล้อรถให้เรา ลูกชายนะที่เป็นเด็กหนุ่มที่เป็นเทวดาแปลงกายมาเนี่ย ก็เลยบอกว่า รถของเราเนี่ย ต้องการล้ออยู่สองล้อ นะเศรษฐีก็บอกว่าบอกมาถ้าเรา เราจะทำให้เราต้องการล้อแบบไหนเราจะทำให้ เด็กคนนี้ก็บอกว่าเราเนี่ย ล้อรถของเราก็คืออยากจะได้ พระจันทร์กับพระอาทิตย์มาเป็นล้อรถเอาระวังระวังระวัง อ่า มนุษย์สายาวะชีวังระวังนะ แกก็เลยบอกว่าจะเอา เอาพระจันทร์กับพระอาทิตย์มาทำล้อรถโยมว่าตาคนนี้จะว่ายังไงโยมถ้าเป็นโยมโยมว่าไง ไอ้โยม เอาเป็นไปได้ไหมเนี่ย จะเอาพระจันทร์กับพระอาทิตย์มาทำล้อรถเนี่ยจะเป็นได้ไหม โยมว่ามันเป็นไปได้ไหม น่ะ บอกว่ามึงบ้าไงเนี่ย ใครที่ไหนประเทศไหนเขาเอาล้อรถคือพระจันทร์กับพระอาทิตย์เนี่ย มาเป็นล้อรถมันเป็นไปไม่ได้ในโลกนี้มึงร้องไห้ร้องไห้ให้ตายก็ทำไม่ได้ เด็กหนุ่มคนนี้ก็เลยถามว่าเอาแล้ว แล้วท่านน่ะ ที่ท่านร้องไห้ ท่านร้องไห้เพราะอะไร เราร้องไห้เพราะคิดถึงลูกของเราที่ตายไปแล้ว แล้วก็เลยคุยกันไปคุยกันมาบอกว่าใครโง่กว่ากัน คนที่ร้องไห้ ตามคนที่ตายไปแล้วที่เผาไปแล้ว กับที่มองไม่เห็นว่าเขาไปอยู่ที่ไหนกับคนที่ร้องไห้อยากได้สิ่งของที่มองเห็นใครโง่กว่ากัน ไอ้ตาคนนี้ก็บอกว่าโอ้ เราโง่กว่ามันนี่มันยังมองเห็นไอ้เรามองไม่เห็น คิดถึงก็เลย ถามว่าเธอเป็นใคร ทำไมหน้าตาเหมือนลูกชายเรา มัทธกุณฑลีก็เลยบอกว่าเราเป็นลูกชายของท่านเองตอนนี้เราได้ไปเกิดในชั้นสวรรค์ดาวดึงส์ เป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่ก็คือการทำบุญแค่ทำใจให้เลื่อมใสในคุณของพระพุทธธรรมในวาระสุดท้าย ในวาระจิตของสุดท้ายของการที่จะจากไป นะเหมือนคนบางคนนะโยมเวลาคนจะตายเนี่ย เวลาพ่อแม่หรือเพื่อนฝูงเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาจะตายเนี่ยอยากจะให้ถวายสังฆทานในช่วงวาระสุดท้าย เมื่อเดือนที่แล้วอาตมาไป ไป ไปเยี่ยมหมอ ไปเยี่ยมหมอแม่ยายโทรมาบอกอาจารย์ไปส่งลูกเขยหน่อยบอกว่าส่งที่ไหน ส่งที่โรงพยาบาลตอนนี้อยู่ไหนอยู่โรงพยาบาล ลูกชายเป็นหมอ เป็นหมอใหญ่อยู่โรงพยาบาลบางบาน แกเข้าโรงพยาบาลแค่สองวันเส้นเลือดในสมองตีบ นะแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลแค่สองวัน แม่ยายบอกว่าไปหาหมอบ้างเฮ้อบอกว่าผมไม่ไปหาหรอกผมเป็นหมอผมไม่เป็นไรอายุยังน้อย ยังไม่ถึงหกสิบ แต่พอดีวันนั้นแกป่วย เป็นลมนะเป็นลมแต่ไม่ได้ล้มลง ว่า ขนาดส่งโรงพยาบาลทันนะโยมนั่นนะเข้าโรงพยาบาลแค่สองวัน แม่ยายก็บอกว่าไม่ไหวแล้วจะเสียแล้วอาตมาก็ไป ไปก็บอกให้ไปรับสังฆทานไปถวายผ้าไตรจีวรก็นำแกว่า บอกว่าโยมรับศีลนะ แล้วก็จับขาแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไร ไม่กล้าพูดอะไรว่าคนไปแล้วแหละ ก็ คนเรือจะเสียนะโยมดูง่าย ความเย็นจากข้างบนมาขับมาหา หน้าอกความเย็นจากข้างล่างขึ้นมานะพอมาถึงตรงกลางก็จะขาดใจวันนั้นอาตมาไปจับขา ขาเย็นมาแล้วแต่ก็ไม่ได้กล้าไม่กล้าพูดอะไร เพราะว่า กลัวลูกทำใจไม่ได้ หมอก็พยายามว่าช่วยสุดหัวใจแล้ว หมอก็ว่าจะทำอย่างไรก็บอกว่า เราก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวก็หายแล้ว <laughs> เช้ามาเช้ามาก็โยมก็โทรมาบอกว่าหมอไปแล้วนะก็บอกว่าไม่เป็นไรเลยก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกโยมหมออย่างน้อยหมอก็ได้ถวายสังฆทาน แด่พระสงฆ์และโยมก็ยัง ถือโอกาสเปิดธรรมะให้เขาฟัง นี่มัทธกุณฑลีเช่นเดียวกันนะโยมระลึกนึกถึงของพระพุทธเจ้า แม้จะมือยกไหว้ไม่ได้ แม้จะพูดจาไม่ได้สมาทานศีลก็สมาทานไม่ได้แต่ใจทำใจให้เกิดความเลื่อมใสในคุณของพระพุทธเจ้า ไม่มีใครที่จะช่วยเราได้ มนุษย์อโรคานังเราไม่รู้ว่าเราจะตายด้วยโรคอะไร โรคที่เราเป็นบางคนเป็นโรคมะเร็งก็ไม่ได้ด้วยตายด้วยโรคมะเร็งนะโยมนะ บางคนบอกโอ้ยฉันเป็นโรคมะเร็งเดี๋ยวฉันตายจะไปไหนอ่ะ เมื่อเช้าเมื่อวานเมื่อเช้าคุยกับอาจารย์สมคิด นะโยมขับรถมาจากไหนไม่รู้ ผ่านสะพานห้วยทับทันนะสะพานใหม่เขาบอกว่ากระโดดลงสะพาน จะเหลือเลยเขาบอกว่าญาติอาจารย์สมคิดเขาบอกว่ามันจะเหลือเลยมันวิ่งเท่าไหร่ร้อยกว่านะร้อยสี่สิบอะไรเนี่ย ผมวิ่งมาเร็วมากขึ้นสะพานนะสะพานข้ามรถไฟนะ ดูดิโยมเนี่ยอยู่ดีๆนะนะอายุมาเท่าไหร่อายุเท่าไหร่แล้ว สามสิบใช่ไหมเห็นว่าสามสิบกว่าๆนะโยมดูเนี่ยไม่ได้เป็นโรคเป็นอะไรเลยเนี่ยโดยโดย ตายด้วย รถโรคของอะไรอิซูซุเลย อิซูซุนะโรคอิซูซุนะโยมระวังนะ <laughs> ระวังโรคอีแตนนั่นแหละโรคเลยตายด้วยเนี่ยโรคเราตายนะไม่รู้ว่าเป็นจะตายด้วยโรคอะไร และฉะนั้นเราได้ทำบุญเราได้มางานศพได้เรามาเห็น ให้ทำให้มันเกิดความธรรมะสังเวชมาแล้วก็ให้มาช่วยกันช่วยดูแลซึ่งกันและกันเพื่อเบาบางเพื่อเบาแก่เจ้าภาพเจ้าภาพเห็นแล้วเห็นญาติพี่น้องมาก็จะได้ ปลื้มใจชื่นใจนะการสูญเสีย ญาติพี่น้องอย่างเช่นการสูญเสียลูกชายถือการสูญเสียลูกสาวถือว่าเป็นการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ฉะนั้นเรามา ไม่ใช่มาเอ้ยจะไป ไปงานศพได้อะไรโอ้ยได้กิน ก๋วยจั๊บ จะมากินแต่ก๋วยจั๊บอย่างเดียวเลยได้กินอะไรข้าวต้มอุ้ยข้าวต้มแม่ครัวทำไม่อร่อยเลยคืนนี้ว่ะ ไปเจ้าภาพไม่ให้อะไรก็ต้มแต่ข้าวต้มอะไรก็ต้มแต่ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บอยู่นั่นแหละ นะ คือเราไม่ต้องมาต้องมาช่วยงานเขาเวลาเรามีงานเขาจะไปช่วยงานเราเช่นเดียวกัน นะอย่างนี้ก็เราเห็นญาติโยมมาหลายท่านด้วยกันก็ ต้องอนุโมทนาถึงแม้งานมันจะติดกัน นะเรามีโอกาสเราก็ไปกันช่วยกันคนละไม้คนละมือมีอะไรพอที่ช่วยกันได้เราก็ช่วย นะก็ต้อง ผูกความสามัคคีผูกความปรองดองซึ่งกันและกันญาติพี่น้องตระกูลเดียวกัน นะตระกูลอินแก้วตระกูล สิริบัวตระกูลไอ้บัวพรตระกูลมายาอะไรเนี่ยบ้านเราก็แค่นี้แหละหลายๆท่านด้วยกันก็จะให้ความสามัคคีทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความดูแลลูกบ้านเป็นอย่างดีก็ต้องขออนุโมทนา นะวันนี้ว่าจะพูดให้จบก็คงจะ ปกติแล้วถ้าพูดจบเรื่องนี้ก็คือ ใช้เวลา สี่ห้า ชั่วโมง นะเพิ่งได้สองตอนเองเหลือๆอีกตั้งสามตอน คงเอาไว้ ไปพูดที่วัดกันแล้วกันเนาะ เหลืออะไรอ่ะ นะเหลือหลายที่ด้วยกันเหลือหลายเรื่องด้วยกันนะสถานกะมรณังเราไม่รู้ว่าเราจะตายณสถานที่ใด กาลตะมรณังเราไม่รู้ว่าเราตายเวลาไหน ชาติกะมรณังเราตายไปแล้วเราจะไปเกิดเป็นอะไร ถ้าเราจะรู้ว่าเราจะตายไปเกิดเป็นอะไร ก็ช่วงที่เราขณะที่เรากำลังจะดับจิต จิตใจเราจะสงบไหมฉะนั้นเวลาญาติที่จะดับจิตเนี่ยก็ห้ามร้องไห้ เพราะมันจะทำให้เกิดความห่วงใยอะไรอาวรณ์ แต่ถ้า เสียในช่วงที่จิตใจกระวนกระวายทุรนทุราย ทายได้เลยว่าไปอบาย ไป ในที่ไม่ดีถ้าตายด้วยความสงบนะด้วยด้วย จิตใจที่สงบ นะทายได้เลยว่าไปเป็นเทวดาแน่นอน หรือไปเกิดเป็นมนุษย์แน่นอนแต่ถ้าตายไปแล้วนึกถึงโอ้ยเวลาจะตายทุรนทุราย แต่อย่างนี้เป็นต้นทายได้เลยว่าไปไม่ดีแน่ ชีวิตก่อนที่จะเสีย ก่อนที่เราจะปิดฉากชีวิตเราควรจะทำอะไรควรจะทำประโยชน์อะไรให้แก่ตนเอง เช่นการสร้างบารมีในการให้ทานในการรักษาศีลในการเจริญภาวนา เวลามีโอกาสเราก็ไปวัดไปวาฟังเทศน์ฟังธรรม นะโอกาสที่เราจะได้ มีโอกาสได้ไปฟังธรรมใส่บาตรพระสงฆ์ตามหมู่บ้านของเราตามหน้าบ้านของเราพระสงฆ์ได้ไปโปรด ก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐเกิดมาเช้ามาได้ทำบุญไหว้พระสวดมนต์ นะหรือดูแลพ่อแม่ สิ่งสำคัญก็คือควรดูแลพ่อแม่ใครที่มีพ่อแม่พูดจากับพ่อแม่ บางคนเนี่ยพูดจากับพ่อแม่ไม่เป็น เรียกพ่อไม่เป็น เรียกแม่ไม่เป็นคำว่าแม่ก็เรียกไม่เป็นมันมันลำบากอะไรนักหนา อาตมาเคยถามทำไมไม่เรียกมากทำไมไม่เรียกชื่อแม่ทำไมไม่เรียกแม่ตัวเองอะ เรียกเฮ้ยเฮ้ยอีเทาอีเทาอะไรก็ไม่รู้อุ้ยเห็นแล้วก็สลดหดหูใจ เอ้ยลูกตานะลูกแบบนี้ไม่ได้เกิดน่าจะเอาขี้เถ้ายัดเข้าปากนะ เรียกพ่อแม่จะเรียกพ่อแม่ให้ทานข้าวก็เรียกไม่เป็น บางคนนะอยู่ด้วยกันกับพ่อแม่ไม่เคยเรียกพ่อแม่ให้ทานข้าว บ้านเราคงไม่มีหรอกเนาะโยมเนาะ มาเคยไป เจออีกบ้านหนึ่งเห็นโยมเขาไปเรียกพ่อเรียกแม่เขาเรียกแม่เรียกบอกว่าทำไมไม่เรียกแม่มาทานข้าวโอ้ยไปเรียกให้มันไปเรียกมันทำไม <laughs> ว่าบอกว่าไม่เรียกมันทำไมเราบอกทำไมอ่ะ เอาเลยเลยรู้ว่าสภาวะจิตคนนี้ไม่ปกติ สภาวะจิตไม่ปกติแทนที่จะถามว่าพ่อทานข้าวหรือยัง พ่อดื่มน้ำหรือยังพ่อไปทำงานเหนื่อยๆทานข้าวหรือยัง แค่เราลูกได้ถามแค่คำนี้เนี่ยพ่อก็ปลื้มใจแล้ว ถ้าไม่เชื่อลองดูดินะถ้าใครเจอลูกถามแบบนี้มาจะไปทำงานกลับมาเหนื่อยๆแค่ ลูกถามเนี่ยแค่นี้ซักผ้าหรือยัง แม่บางคนเนี่ยนั่งๆอยู่เนี่ยเคยซักผ้าให้พ่อแม่กันยังเนี่ย ฮะ ถ้ายังไม่เคยซักพรุ่งนี้ไปซักให้นะ เดี๋ยวถ้าท่านจากไปจะไปรอพ่อฉันจะซักผ้าให้พ่อฉันจะจะซักกางเกงให้โอ้ยไม่มีทางหรอก ไม่ได้ไม่ทันตอนนี้ท่านยังอยู่รีบไป ไปถามถามให้ท่าน รู้เรื่องนะถามว่าทานข้าวหรือยังมีอะไรไปไหนมาไหนก็ซื้อของมาฝาก เวลาเรามีลูกลูกโตไปลูกก็จะซื้อของมาฝากเราเช่นเดียวกัน วันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสวัสดิ์ชัยกิจท่านมาแล้วพระสงฆ์ท่านมาแล้วเดี๋ยวท่านนานเดี๋ยวท่านจะรำคาญโอ้คุยนานจัง <laughs> เมื่อไหร่จะลงสักทีโยมก็ขยับแล้วขยับอีกนี่ขนาดนั่งเก้าอี้นะยังขยับแล้วขยับอีกนะยังไม่พูดถึงได้ครึ่งเรื่องเลยเนี่ยนะจบแล้ววันนี้เดี๋ยวถ้าอยากฟังเรื่องนี้ต่อก็ไปฟังที่วัด นะโยมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปฟังวันสุดท้ายที่วัด นะอาตมาจะเล่าให้ฟังท้ายที่สุดแห่งการปรารภธรรมในค่ำคืนวันนี้อาตมาภาพขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาด้วยอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าและบุญกุศล ที่คุณโยมได้มาร่วมกันฟังสวดอภิธรรมในค่ำคืนวันนี้ขอพลาอานิสงส์อันนี้จงมาร่วมกันเป็นตบะเดชะเป็นพละปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่งญาติโยมทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่น ปรารถนาทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร